สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
ราคาถูกมาให้ท่านได้จับจองและรับชมกันแล้วนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะทุกท่าน พื้นที่ขนาด ห้าสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ บรรยากาศเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ปลอดโปร่งโล่งสบายค่ะทุกท่าน มีธรรมชาติให้ท่านได้สูดดมอย่างเต็มที่นะคะ ได้สัมผัสอยู่กับธรรมชาติต้องแปลงนี้เลยนะคะ ที่ดินราคาถูกค่ะ เจ้าของขายเองโดยตรงในราคา สามแสน บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ อาจจะปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ด้วยการปรับถมนิดหน่อยขยายเขตไฟอีกสักหน่อยนะคะ ก็สามารถทำสิ่งปลูกสร้างกันได้สบายแล้วค่ะทุกท่าน เป็นที่ดินเปล่านะคะ ตั้งอยู่แถวอารามป่ากล้วยชมพูหมู่สาม ตำบลชมพู อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมแปลงจริงนะคะ ติดต่อเจ้าของโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แปลงนี้เจ้าของขายเองค่ะ ส่วน JK โนแนะนำข้อมูลเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ